สวัสดีค่ะ สวัสดีสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง รับชมอยู่ไสแน่ คอมเมนต์มาเด้อจ้า มื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมค่ะ ยกคอกเหมาคอกนะคะ ชุดตั้งฟาร์ม เอื้อยอ้าย หรือว่าอีพ่ออีแม่กำลังมองหางัวดีๆ เอาไปเลี้ยง ราคาก็บ่แพงแฮงจังซี้นะคะ ทางนี้เด้อ ทางนี้เด้อ อีพ่อจ๋า อีแม่จ๋า มา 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 มาเบิ่งเอาทางนี้จ้า ยกชุดแปดโต โตแม่ทั้งหมดนะคะ เป็นคู่แม่ลูกเด้อค่ะ ทั้งหมดแปดโตนี่เป็นคู่แม่ลูกนะคะ แยกเป็นแม่สี่โต ลูกสี่โตค่ะ เป็นคู่แม่ลูก ลูกสาวเบิดทุกโตเลยค่ะ อีพ่อจ๋า อีแม่จ๋า ยายอ้าย สนใจฟ้าวโทรมาเด้อจ้า มันดนๆ มาเทื่อนึงเด้อจ้า ที่สำคัญนะคะ ชุดนี้ส่งฟรีทั่วเขตอีสาน บ่ว่าสิอยู่จังหวัดใดของเขตอีสานนี่ อีหล่าส่งให้เลยเด้อ ทางฟาร์มเฮามีรถจัดจำหน่ายจัดส่งเด้อพี่น้อง บ่ต้องไปจ้างรถขนส่งทางนอกเข้ามาเด้อจ้า เพราะว่าทางฟาร์มเฮามีรถขนส่งอยู่แล้ว แล้วที่สำคัญคนไปส่งก็จะเป็นสาวอุบลเองนี่ละนะคะ พี่น้องจ๋า ฟาร์มตั้งอยู่ที่บ้านดอนงัว อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีจ้า งัวชุดนี้นะคะ ทั้งหมดแปดโตเด้อค่ะ เป็นตัวเมียทั้งหมดนะคะ ตัวสีดำลูกเพิ่นสิเป็นสีน้ำตาล ลูกงามเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าอยากซื้อแยกอีหล่ากะแบ่งนะคะ ถ้าซื้อยกกะแบ่ง ซื้อแยกกะแบ่ง คู่แม่ลูกนะคะ แม่ดำลูกดำเด้อพี่น้องเนาะ คู่นี้ 14,500 บาทนะคะ เอาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ ค่ะ ส่วนตัวเหลืองๆ นะคะ แม่เหลืองลูกแดงเด้อพี่น้องเด้อ นี่ลูกลาวนะคะ นี่ลูกลาวนะคะ แม่เหลืองลูกแดงนะคะ 15,500 บาทค่ะ 15,500 บาท ส่วนตัวนี้แม่แดงลูกแดงค่ะ ตัวนี้จะเป็นโครงใหญ่กว่าหมู่เด้อค่ะ ในชุดนี้นะคะ เอาไป 22,500 บาท 22,500 บาทค่ะ ในชุดนี้มีคู่นี่แหละค่ะ ใหญ่กว่าหมู่แล้วนะคะ ใหญ่กว่าหมู่ บ่แม่นว่าใหญ่กว่าหมู่แบบใหญ่ๆ งามๆ เลยเด้อค่ะพี่น้อง ก็ตามราคาเพิ่นหั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่แม่นงัวหลักหมื่น ก็เป็นงัวหลัก 20,000 จังซี้นะคะ นี่เป็นคู่แม่ลูกนี่นะคะ ลูกตัวเมียสวยๆ เลยค่ะ เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดมักก็จั่งซื้อ บ่มักก็บ่เป็นหยัง เข้ามาเบิ่งแล้วนะคะ กดแชร์ไว้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวมันสิหาบ่พ้อเนาะ กดแชร์ไปหน้าเฟซเจ้าของ หรือผู้ใดเมตตาหรือว่าเอ็นดูอีหล่า ก็แชร์ลงกลุ่มให้นำแหน่เด้อจ้า ขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ สวยๆ งามๆ ที่สำคัญราคาถูก อยากฮู้แล้วแม่นบ่ เอาเบิ่งราคาแยกไปก่อนเด้อ คู่นี้ 22,500 บาทพี่น้อง 22,500 บาทจ้า แล้วก็มาแยกให้เบิ่งอีกรอบนึงค่ะพี่น้อง ตัวนี้เป็นแม่ดำลูกดำนะคะ คู่นี้ลูกตัวแม่ค่ะ ลูกงามๆเลย ผิวเกรียงๆมันๆ แม่เพิ่นผิดแต่ว่าจ่อยอย่างเดียวเด้อพี่น้อง ที่เหลือก็สวยอยู่นะคะ แต่ว่าราคาก็น่าสนใจค่ะ 14,500 บาทเท่านั้น แล้วก็มาตัวแม่ต่อไปเลยค่ะ 16,500 บาทค่ะ ตัวนี้เป็นแม่สาวลูกแรกเด้อพี่น้อง ให้ลูกงามๆ แขนอันตันอยู่เป็นตาก้อยแซ่บ <laughs> เว้าเล่นเว้าเล่นค่ะ <laughs> เห็นพี่ๆ FC เพิ่นคอมเมนต์มาเป็นตาต้มแซ่บ เป็นตาก้อยแซ่บ ตัวนี้แขนอันตันค่ะ ผิวดีนะคะ แขนใส่กันทั้งแม่ทั้งลูกค่ะพี่น้อง ท้ายก็สวยนะคะ ที่สำคัญลูกตัวเมียค่ะ 16,500 บาทค่ะ คู่นี้นะคะ 16,500 บาทค่ะ พี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายกันดากถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากได้งัวตัวนี้นะคะ คู่แม่ลูกคู่นี้เด้อ 16,500 บาทเด้นี่ 16,500 บาท สวยบ่พี่น้อง สวยบ่ งามบ่ ความสูงของแม่เพิ่นอยู่ที่ 118 19 เซนเด้อค่ะพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะ 118 19 120 ประมาณนี้นะคะ เป็นหยังคือต้องกา บ่กาบ่ได้ค่ะ เห็นตลับเมตรปั๊บดีดปิ้งโลดพี่น้อง <laughs> เห็นตลับเมตรปุ๊บดีดปั๊บโลดค่ะ ก็ยังว่า อ้าว นี่ให้เบิ่งดากเบิ่งท้าย เบิ่งเงา เบิ่งเงาหางค่ะพี่น้อง เบิ่งดากเบิ่งท้าย เบิ่งเงาหางเนาะค่ะ เป็นตาเบิ่งบ่ งามบ่ เงาหางลูกก็งาม เงาหางลูกก็สวย แม่ก็สวย ลูกก็สวยเด้อค่ะพี่น้อง มาแม่ต่อไปกันเลยค่ะ ตัวโคมแม่ลูกโคมนี้นะคะ 15,500 บาท 15,500 บาท แม่จ่อยลูกจ่อยค่ะ แม่เหลืองลูกแดงค่ะพี่น้อง คันมักคันสนใจก็โทรมาได้เด้อ 0832690169 ค่ะ 0832690169 ค่ะพี่น้อง ฟาร์มเฮาก็ตั้งอยู่ที่ถนนตระการพนานะคะ เขตบ้านดอนงัว ตำบลไร่ทุ่ง อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ไปมาสะดวกสบายนะคะ ที่สำคัญเฮามีงัวมีควายให้เลือกมากมายนะคะ หลายเติบค่ะ อยากเบิ่งหยังกะทักเข้ามานะคะ หรือว่าเบอร์โทรสาวอุบลก็สามารถทักแอดไลน์ได้เด้อค่ะพี่น้อง แอดไลน์ได้ ทักแชทแอดไลน์ได้นะคะ หรือว่าเบอร์โทรนี่ก็สามารถค้นหาตัวตนบุคคลจริงๆ ได้บ่ ได้ค่ะ 0832690169 ค่ะ ส่วนแม่นี่นะคะพี่น้อง 22,500 บาท 22,500 บาทจ้า ยกหมดนี่เด้อพี่น้อง หมดทุกตัวที่นั่นได้ไล่มาเบิ่งนี่ เอาไป 65,000 65,000 บาทพอค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลที่ไล่มาแปดโตนี่ ยกไปเลยค่ะ 65,000 บาทค่ะ ส่งให้ฟรีทั่วเขตภาคอีสานค่ะพี่น้อง ราคานี่เป็นกันเองแฮง 65,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ 65,000 บาทจ้า ได้ทั้งหมดแปดโตพี่น้อง ให้ในราคาที่ว่างดต่อแล้วเด้อค่ะ เพราะว่าลดให้ไปหลายแล้วนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่ว่าอยากยกชุด ยกคอก เหมาคอกนะคะ ทั้งหมด 8 ตัว 65,000 บาทเท่านั้นค่ะ สนใจฟ้าวโทรมาเด้อ 083-269-0169 ค่ะ 083-269-0169 จ้า